มา
ลองหันไปดู
ปัจจัย ทบทวนหัวข้อนี้ก่อน ปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาไวขึ้น ข้อที่หนึ่งใครพอนึกออกบ้างหัวข้อนี้ มีความอะไรความเข้มอะไร
เข้มข้น
เก่งมากเติมไปความเข้มข้น ของใครลูกของสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์
สารตั้งต้น
เออ ใครจะไปให้ผลิตภัณฑ์เข้มข้นได้ มันกำหนดไม่ได้ สอง
พื้นที่
พื้นที่ผิวเก่งมากเลย พื้นที่ผิวต้องเยอะหรือน้อย ผงหรือก้อน
ผง
ผง สาม
อุณหภูมิ
เอ่อ อุณหภูมิ
แล้วมีอะไรอีกอันหนึ่งวะ
ความ
ความ
ดันเมื่อปฏิกิริยานั้นเป็นสภาวะ สภาวะ สภาวะอะไร
แก๊สเหรอ
แก๊สเก่งมาก ต่อไป เอ่อ ธรรมชาติของสารนะคะ เช่นหมู่หนึ่งกับหมู่สองใครไวกว่านะลูก
หนึ่ง
เก่งมาก หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งบนหรือหมู่หนึ่งล่างไวกว่า
บนกลางๆแล้วกัน
ไม่ใช่ ไม่มีตัวเลือกนั้น
พี่หวานครับ
หนูเอาใหม่ หนูคิดถึงหมู่หนึ่งที่ยิ่งลงมาเรื่อยๆระดับพลังงานยิ่งไกลยิ่งมีหลายชั้น ใครปล่อยง่ายอะอิเล็กตรอนอะใครปล่อยง่ายกว่าระหว่างชั้นที่มันน้อยกับชั้นที่มันเยอะอะ
ล่าง น้อยเยอะ
น้อยเนี่ยใกล้นิวเคลียสมันต้องดึงดูดดี แต่ถ้าเยอะอะมันห่างนิวเคลียสมันก็ดึงดูดน้อย
อะไรนะ
ดังนั้นมันพร้อมปล่อยอิเล็กตรอนเพื่อไปเกิดปฏิกิริยาน่ะใครไวกว่าบนหรือล่าง
ล่าง
เออ แปลว่าเข้าใจ โอเค ดังนั้นธรรมชาติของสารก็เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ
ไอรู้ว่า นิวเคลียสดึงยากอยู่รวมกัน
ต่อไป ตัวเร่งเก่งมากค่ะ ตัวเร่งหรือ catalyst นะคะ แล้วก็นอกจากมีตัวเร่งก็ต้องมีตัวอะไรที่มันตรงกันข้ามกับเร่ง
ตัวหน่วง
เยี่ยมมาก ตัวหน่วง
ตัวยื้อ
อ่ะ ทั้งหมด เจ็ด ปัจจัยนะคะ หนู อี คิว ไม่ได้มี ไม่ได้เอาเอกสารมาใช่ไหมลูกแป๊บหนึ่งนะ
พาร์ทด้วยพาร์ทด้วย
ไม่ได้เอา iPad มาครับ
หนูหัน
ต้องปีนไม่ทันหรือเปล่า
ก็ต้องสิ
ปิดให้ผมด้วย
ทั้งหมดอ่ะยกมือ
ยามุนมุน
หนึ่ง สอง สาม
พี่หวานว่าพี่เคนจะนัดเพิ่มไหมคณิตศาสตร์คณิตเพิ่มเติม
เท่าที่ได้ยิน เท่าที่ได้ยิน คือฟิสิกส์นะ เอ้า ลืม
เกือบไปแล้ว
อ๋อเมื่อวานดูไลฟ์จันโจ๊กจบนะ
เขาไลฟ์จริงปะ
เขาไลฟ์สอน
แล้วสอนเลยเหรอ
ใช่
เออ
กูไม่ได้เข้าไปดูอะกูลืมอ่ะ
เขาเขาบอกจะบวกคะแนนให้ผมเข้าไปดูด้วย
ลง หัวหน้าห้องลงไป ไม่ใช่ลง ออกไปหยิบไอ้นี่ให้หน่อย ไปหยิบที่เครื่องถ่าย คนที่อยู่ใกล้ที่สุด
หน้าเป็นผมจะมีแค่นี้ไง
ต้นกล้า ไปหยิบที่เครื่องถ่ายให้หน่อย
ตรงไหนอะฮะ
เนี่ยเครื่องถ่ายอยู่ตรงนี้หน้าห้องน้ำอะ อ่ะสำหรับคนที่มีเอกสารอยู่ในมือพร้อมแล้วมาดูตรงนี้ก่อน เรื่องพิจารณาทิศทางการชนกันของสารตั้งต้นว่าเหมาะสมหรือไม่พร้อมทั้งให้เหตุผลนะคะ อันนี้มันดูยากนิดนึงนะ คือว่าพี่ขอเฉลยให้นะคะ ตัวอย่างอันแรกก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์อันนี้เป็นน้ำนะคะ แล้วก็ได้ ยากอ่ะ ยากอ่ะ ยากยากแม็กก่อน อ่า ทั้งหมดมีสามชุดแม็ก เอาไปจัดเป็นแม็กให้เพื่อนหน่อย คาร์บอนมอนอกไซด์กับน้ำ อ่ะ ขอเฉลยละกัน เรื่องทิศทางมันภาพมันดูยากนิดนึงนะคะ จะได้คาร์บอนไดออกไซด์กับก๊าซไฮโดรเจน ทิศทางการชน ถ้ามันเกิดต้องตอบเหมาะสม มันเกิดปฏิกิริยาได้อะมันต้องตอบเหมาะสม เนื่องจากอะตอม คาร์บอน ชนกับ ออกซิเจน ได้คาร์บอนไดออกไซด์ ต่อไป แบบที่สอง เขาต้องการที่จะแบบไม่เหมาะสมก็คือได้สารตัวเดิมออกมาค่ะ เราก็จะตอบว่าไม่เหมาะสม อันนี้ไม่เป็นไรนะลูก คือด้วยโจทย์มันไม่เคลียร์ พี่เฉลยให้ เนื่องจากไม่เกิดสารใหม่ ต่อไปดูเรื่องของกราฟอ่ะ อันนี้โอเค กราฟนี้เนี่ยเป็นกราฟประเภทดูดหรือคายคะ ตีนภูเขาทางซ้าย ยี่สิบ แล้วภูเขาทางขวาตอนจบไปเป็น สี่สิบ อยู่ๆพลังงานเพิ่มขึ้น ก็แสดงว่ามันต้องดูดความร้อนเข้าไป คำถามที่หนึ่ง ก่อกำมันของยาไปข้างหน้า ไปข้างหน้าคือทิศนี้ แจกคนที่ยกมือ
ยี่สิบไง
ทำไมมันคือแบบ พี เอ หรือว่า
E A E A
ปยาไปข้างหน้า ก่อกำมัน หมายถึงความสูงของภูเขาตั้งแต่ตีนภูเขาทางซ้ายไปจนถึงจุดสูงสุดมีค่าเท่ากับ
พี่หวาน ขึ้นข้างบนแป๊บหนึ่ง
ไม่ไม่สับนะพี่ไม่สับ
ได้สิ คนที่ทัน คนที่ทันคำอธิบายไปกรอกเลย ไปกรอกข้อมูล สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสี่ รอ เดี๋ยวเฉลยให้ รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
เจอแล้ว
เ
มาถึงเสร็จจดอ่ะ
ก่อกำมันไปข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ แปดสิบ ลบ ยี่สิบ ตอบ หกสิบ
อ้าว
พลังงานของปริยาย้อนกลับเท่าไหร่ลูก ย้อนกลับก็ดูทางนี้ จากตีนภูเขาทางขวา จะ ถ้าจะไต่ขึ้นไปจุดสูงสุดวนย้อนไป มันก็คือ แปดสิบ ลบ สี่สิบ ตอบ สี่สิ บ สองจุดสาม ดูดหรือคายตอบดูดอย่างแน่นอน ดูดเท่าไหร่ดูที่ตีนภูเขาสองฝั่ง เอามากลบน้อยตอบ ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์มีความเสถียรมากหรือน้อยกว่าสารตั้งต้น คนพลังงานต่ำกว่าคนนั้นเสถียรกว่า ต้องตอบว่าผลิตภัณฑ์ น้อยกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่ใหม่ขอโทษ ผลิตภัณฑ์เสถียรน้อยกว่า อ่ะใช่ ผลิตภัณฑ์มันสูงกว่า จึงเสถียรน้อยกว่า เหตุผลเพราะว่า เหตุผลเพราะว่า
พลังงานมากกว่า
เหตุผลเอาของใครดี ของผลิตภัณฑ์หรือของสารตั้งต้น ผลิตภัณฑ์มีความเสถียรมากกว่าหรือน้อยกว่า ดังนั้นเหตุผลก็คือผลิตภัณฑ์ต้องมีพลังงานสูงกว่า เพราะผลิตภัณฑ์มีพลังงานสูงกว่า
พี่หวานขอดูข้างบนได้ไหม
ได้สิ
อืม
ต่อนะ ข้อที่สามค่ะ สามจุดหนึ่ง ใครเกิดเร็วสุด คนที่เร็วสุดคนนั้นคือจะเดินทางขึ้นภูเขาเตี้ยสุดค่ะ ไก่ขึ้นไปอยู่ประมาณห้าสิบ
หรือเปล่า
ควายขึ้นไป อ่าไม่ ควายติดลูกนี้ เป็นอุปสรรค ลูกนี้ขึ้นสูง
ต้องขอกอไก่
ก็ไก่
บิวหมดหรือพายไปมั่วทั้ง
เพราะว่าค่า อี เอ หรือเรียกว่าภูเขานะคะ ต่ำที่สุด เป็นปริยาดูดหรือใครคะ ทั้งหมดนี้ เอ่อ ไม่ใช่ทั้งหมด กอไก่นี้ กอไก่นี้เป็นคาย สามจุดสอง ปฏิกิริยาที่เกิดช้าที่สุดก็คือเรียกว่าไต่ภูเขาขึ้นไปสูงที่สุดได้แก่ข้อขอไข่ เพราะว่า อี เอ สูงสุด ส่วนคอควาย อี เอ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ให้เลือกภูเขาก็เอ่อลูกที่สูงที่สุดของการทดลองนั้น ซึ่งมันมีสองขั้นตอน หนึ่ง และสอง ขั้นที่สูงที่สุดคือขั้นที่สอง ตอบ ตอบ ตอบตามขั้นที่สองก็คือ หนึ่งร้อยลบห้าสิบ ตอบ ห้าสิบ ใครคายความร้อนบ้าง ตอบ ไก่กับ ควาย สามจุดห้า ผลิตภัณฑ์ ของปฏิกิริยาใดเสถียรสุด คนนั้นก็คือตีนภูเขาฝั่งขวา มันจะ มีค่าพลังงานเตี้ยสุดต่ำสุดตอบ เฮ้ย
กอไก่
กอไก่
เออ ส่วนเสถียรน้อยสุดก็เลยเป็น ขอไข่ ข้อที่สี่ ศึกษากราฟต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม สี่จุดหนึ่ง วิทยาที่เกิดขึ้นมีกี่ขั้นตอนลูกนับภูเขาลูกที่ หนึ่ง สอง และ สาม ตอบ สาม สี่จุดสอง เกิดเร็วสุดขั้นไหน ขั้นที่ภูเขาเตี้ยสุดตอบข้อ หนึ่ง ปฏิกิริยาที่เกิดช้าที่สุดนับจากภูเขาสูงที่สุดตอบขั้นที่ สอง ขั้นตอนกำหนดอัตราคือขั้นที่ภูเขาสูงที่สุดตอบขั้นที่ สอง เยี่ยมมาก ต่อไปเป็นการ อธิบายกราฟนะคะ จากกราฟนี้เนี่ยหนูจะพบว่ามันมีส่วนที่เป็นสารตั้งต้นนานวันต้องลดลงก็คือ D-dog นะคะ แล้วก็สารผลิตภัณฑ์นานวันจะเพิ่มขึ้นคือ A สารที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก็คือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาคือใส่เข้าไปยังไงมันก็จะออกมาอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวนะ ไม่ไม่ตัวเร่งปฏิกิริยามันใส่เข้าไปมันจะออกมาอย่างนั้นพูดถูก แต่มันต้องถูกใช้ระหว่างเกิดปฏิกิริยาแล้วตอนขาออกมันถึงจะกลับมาอยู่รูปเดิม เพราะฉะนั้นมันเอ่อระหว่าง B กับ C เนี่ย C เรียกว่าเป็นตัวเร่งนะคะ แต่ B boy ใส่เข้าไปช่วยอะไรไหม กราฟเส้นตรงคือไม่ช่วย แต่ถ้าไม่มีมันอาจจะเกิดไม่ได้ เออ ก็ ก็เกิดขึ้นได้ คือใส่เข้าไปไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยให้เร็วขึ้น แค่ช่วยให้ปฏิกิริยามันดำเนินไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแปลความหมายกราฟกัน A ต้องเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างแน่นอน เพราะว่าปริมาณมันเป็นไงลูก เมื่อเวลาผ่านไปปริมาณมากขึ้น เมื่อ เวลาเพิ่มขึ้น ต่อไป B boy เอ่อ สารที่ไม่เข้าทำปฏิกิริยา สารที่ เพราะว่าปริมาณมันเท่าเดิม ปริมาณเท่าเดิม
เคมีออกแค่เหล็ก
เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเวลาเพิ่มขึ้น
แก๊สก็ออก เมื่อวานว่าเขายังจะเอาแก๊สมาหลอกร้อนอยู่อะ
ชิ้นเหล็ก
ก็ต้องก็ต้องเตรียมแก๊ส
แต่แก๊สมันไม่ยากชิ้น
C คือตัวเร่งปฏิกิริยา เพราะว่ามันมีปริมาณลดลง ปริมาณลดลงแล้วกลับมาเท่าเดิม แล้วกลับมาเท่าเดิม เมื่อเวลาเพิ่มขึ้น ส่วน D dog เป็นสารตั้งต้น ด้วยเหตุผลคือ ปริมาณลดลง เมื่อเวลาเพิ่มขึ้น part อัตนัยจบแล้ว ต่อไปจะเป็น part ของปรนัยนะคะ จะมีด้วยกัน สิบ ข้อเท่านั้น เดี๋ยวให้เวลา สิบห้า นาที แล้วก็เฉลย แล้วจะปล่อยเบรกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งมีครั้งเดียว
ครั้งที่สอง